ไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความสนใจ งานชิ้นนี้ออกมาหลวงพ่อเองหรือว่ามีความรู้สึกยังไงหนักใจยังไง พอใจยังไงที่ผ่านๆมา เนี่ยผ่านๆมาเองหลวงพ่อก็ยังมั่นใจอยู่นะว่าบรรดา ลูกศิษย์ของภายในวัดเพราะว่า พระวัดป่า เดี๋ยวจะเอาปู่เหลิมก่อนก็ได้เอาปู่เหลิมมีอะไร
ของ อยากจะทราบในลำดับต่อไปนั้นก็ถามทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้หลวงพ่อสุจรัตมโนท่านเป็นเจ้าวาดมอบผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นผู้ดำเนินการ เรื่องน้ำเรื่องสาธารณูปโภคเรื่องไฟฟ้าก็เวลาก็ผ่านมา ฝากไว้ท่านผู้ว่าช่วยเรียนแจ้งให้หารือและปรึกษาหารือกันมาในเบื้องต้นนั้นขณะก็มีอยู่หนึ่งเรื่องน้ำ ที่ได้ เรียนแจ้ง จังหวัดให้ได้เป็นผู้เจาะเพื่อนำดินไปตรวจเทสมันเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าทาง หน่วยงานหรือว่าก็คือสงสัย หรือโครงสร้างขององค์เจดีย์ที่จะขึ้นมาใหม่นี้ ใช้เวลามานานพอแล้วก็ฝาก ผมจะทำกำแพงได้หรือยังผมจะทำเหลืองก็มีคำตอบก็เลยต้องมาฝากถามกับ
หลวงพ่อพระอาจารย์เฉลิมได้ กล่าวมาแล้วญาตรายงานที่จริงเรื่องนี้อยู่ในวาระที่สี่ ชี้แจงนะครับคือสำคัญในบริเวณวัดก็มีถนนหลายครับ ซึ่งก็ได้ทำรูปแบบต่างๆ ขอคำวินิจฉัยจาก หลวงพ่อสุใจนะครับซึ่งหลวงพ่อสุใจก็ได้ เห็นชอบแบบนะครับแล้วก็ดำเนินการ
จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนะครับ เขตห่างก็ประมาณสักห้าเมตร ตรงในด้านประมาณสักสิบสองเมตรนะครับผิวจราจรประมาณเก้าเมตรนะครับบูรแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผังแบบ พิพิธภัณฑ์แล้วก็จะ ปรับต่างๆแล้วก็ที่ประชุมได้ทราบครั้งต่อไปครับ
ในในขณะชนบทที่ได้พูดถึงว่าจะต้องใช้พื้นที่ เพิ่มจากเก้าห้าเมตรเดิม แล้วก็จะขยายเพิ่ม ซื้อหรือว่าขยายพื้นที่เพิ่มจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มในตรงนี้ไหมหรือว่ายังไง
ครับส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของเกษตรกรนะครับเป็นชาวบ้าน
ท่านจะหางบประมาณ มาช่วย เพราะนั้นทางฝ่าย จะเหมาะกว่าไม่ใช่เหรอ